ภูมิใจลูกชายเลี้ยงง่ายเก่งรอบด้าน ชาคริต-แอน ปลื้มลูกชายน้องโพหกขวบ มีพรสวรรค์หลายด้าน เรียกว่าเป็นเรื่องที่สร้างความปลื้มใจให้แก่ครอบครัวของพ่อชาคริตแย้มนาม เมื่อน้องโพหกขวบแล้ว จบในระดับเนอร์เซอรี่ ก็เตรียมขึ้นป หนึ่งต่อไป ใช้แววเก่งตั้งแต่เด็กๆ ของจริงสำหรับน้องโพ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อชาคริตแย้มนามกับภรรยาสาวแอนภัทธิรา วัยห้าขวบที่ดูเหมือนว่าตัวน้องโพนั้นจะชื่นชอบการวาดรูป จนคุณพ่อชาคริตถึงขั้นส่งไปเรียนวาดรูปเป็นเรื่องเป็นราว แต่เหมือนความสามารถของน้องจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ เมื่อฝีมือวาดภาพของน้องโพนั้น สวยถึงขั้นมีคนประมูลเพื่อนำไปช่วยเหลือสังคม โดยคุณแม่แอนภัทธิรา ได้โพสต์ภาพของลูกชายและผลงานวาดของน้องโพ ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า ภูมิใจในตัวลูกนะครับ และขอบพระคุณเพจอีจันที่มองเห็นคุณค่าในผลงานของน้องโพ สอนให้น้องได้รู้จักการให้ที่ยิ่งใหญ่ และได้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมทำบุญครั้งนี้ โดยน้องโพแย้มนามได้ตั้งใจวาดภาพสวยๆ และมอบให้กับอีจันถึงสองภาพ โดยภาพแรกพี่ก้านกล้วย ได้ให้ผู้ใหญ่ใจดี ปิดประมูลไปด้วยเลขสวยๆในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท